สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นสูตรหวยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหกนะคะ ก่อนจะไปดูสูตรมาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ สูตรเป็นแค่แนวทาง เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ สูตรมีเข้ามีหลุด ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น มาค่ะมาดูวิธีคำนวณนะคะ สูตรนี้ก็เด่นเด่นบนและล่างนะคะ งวดแรกค่ะ วิธีคำนวณนะคะ เอาหลักร้อยบวกหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างบวกสองครั้ง หลักหน่วยล่างบวกหนึ่งครั้ง บวกสองคงที่ บวกกันแล้วก็จะได้ศูนย์กับหนึ่งนะคะ งวดถัดมาออกเก้าหนึ่งสามเจ็ดศูนย์เข้าบนล่างนะคะ งวดถัดมาค่ะคำนวณได้ห้ากับหก งวดถัดมาออกเจ็ดแปดเก้าหกสี่เข้าที่เลขหกล่างนะคะ งวดถัดมาคำนวณได้ห้ากับหกออกแปดศูนย์ห้าศูนย์แปดเข้าที่เลขห้าบนนะคะ งวดถัดมาคำนวณได้แปดกับเก้างวดถัดมาออกศูนย์เก้าสามหนึ่งสี่เข้าที่เลขเก้าบนนะคะ งวดถัดมาคำนวณได้แปดกับเก้างวดถัดมาออกหนึ่งเก้าหกห้าแปดเข้าบนล่างนะคะงวดถัดมาคำนวณได้หนึ่งกับสองงวดถัดมาออกห้าหนึ่งเก้าสี่เจ็ดเข้าที่เลขหนึ่งบนนะคะ งวดถัดมาค่ะคำนวณได้สองกับสามงวดถัดมาออกสี่หนึ่งหนึ่งเก้าสองเข้าที่เลขสองล่างนะคะงวดถัดมาค่ะคำนวณได้หกกับเจ็ดงวดถัดมาออกสี่ สี่หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ เข้าที่เลขเจ็ดนะคะ งวดถัดมาค่ะคำนวณได้สองกับสามงวดถัดมาออกหกห้าสองห้าห้าเข้าที่เลขสองบนนะคะ งวดถัดมาคำนวณได้สามกับสี่งวดถัดมาออกแปดเจ็ดสามเจ็ดสามเข้าที่เลขสามบนล่างนะคะงวดถัดมาค่ะคำนวณได้เจ็ดกับแปดงวดถัดมาออกเก้าศูนย์เจ็ดเก้าเก้าเข้าที่เลขเจ็ดบนนะคะ งวดถัดมาค่ะคำนวณได้แปดกับเก้างวดถัดมาออกเก้าศูนย์หกเจ็ดหนึ่งเข้าที่เลขเก้าบนนะคะ งวดถัดมาคำนวณได้หกกับเจ็ดงวดถัดมาออกศูนย์หนึ่งเก้าหกห้าเข้าที่เลข เลขหกล่างนะคะ งวดถัดมาค่ะคำนวณได้เก้ากับศูนย์นะคะ งวดล่าสุดที่ผ่านมานะคะเมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมนะคะผลหวยออกก็ เก้าศูนย์สามเก้าเก้าเข้าบนล่างนะคะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนจะถึงนี้วิธีคำนวณค่ะเอาหลัก ร้อยบวกหนึ่งครั้งหลักสิบล่างบวกสองครั้งหลักหน่วยล่างบวกหนึ่งครั้งบวกสองคงที่บวกกันแล้วก็จะได้แปดกับเก้า สูตรจะเดินต่อหรือไม่อันนี้ก็ไม่อาจทราบได้นะคะ งวดนี้เด่นแปดกับเก้าบนล่างนะคะ มาค่ะมาดูสูตรทั้งหมดที่ Wi May คำนวณนะคะ Wi May จะยกแต่สูตรที่ที่เอามาใช้งวดที่ผ่านมานะคะ สูตรที่ Wi May บวกเพิ่มไว้คำนวณเพิ่มไว้ Wi May ไม่ได้เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ Wi May จะเอาเฉพาะที่ยังเดินต่อจากงวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่สิบ สิบหกพฤษภานะคะ เลือกแต่ที่ยังเดินต่อ จากสูตรตารางที่ Wi May ให้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ส่วนสูตรอื่นๆที่ Wi May ไม่ได้ลงในตารางแบบนี้ Wi May ก็ไม่ยกมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะจนเกินไป จะจับคู่ยากนะคะ เยอะเกินก็จับคู่ยากแล้วก็จะสับสนนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ผลหวย รัฐบาลออก เก้าศูนย์สามเก้าเก้า นะคะ ก็เข้า ก็เข้านะคะ สูตรที่ไม่เข้า Wi May ก็ตัดทิ้งไปนะคะ สูตรในตารางนะคะ มาค่ะ มาดูที่ Wi May จับคู่ให้นะคะ Wi May จับคู่ให้หกศูนย์สี่นะคะ ดอกเดียวนะคะ ตัดเล่น หกศูนย์ หกสี่ สี่ศูนย์ เก้าห้า นะคะ Wi May ก็จับไปตามสูตรนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะ ชอบต่างจาก Wi May ก็ให้เพื่อนๆจับด้วยตัวของเพื่อนๆเองได้เลยนะคะ อย่างเช่น ศูนย์ห้า ก็เป็นไปได้นะคะ เก้าศูนย์ห้า นะคะ เก้าศูนย์ห้า ก็สวยนะคะ อืม Wi May ก็ไม่อาจทราบได้นะคะว่า งวดนี้ หวยจะออกอะไรนะคะ สูตรก็ได้แบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปจับด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะคะ ส่วน Wi May ก็จับให้ประมาณนี้นะคะ จะเข้าหรือไม่เข้าอันนี้ก็ไม่อาจทราบได้นะคะ ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีและมีโชค ขอให้เพื่อนๆเฮงๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ